linköping พักที่นี่หนึ่งคืนสองคืน พาเด็กๆมาเที่ยวค่ะ ยัสมินโอ้ย buss buss stora stora lockling
ว้าว
Rockring.
Stora Rockling
ย่า
Titta till det!
Rockring.
ลกริง
Och ett hund!
สตูสตูสตาร์ <laughs> ตึกใหญ่เจอตึกใหญ่แล้วสตูสตาร์สวยงามมาก
Ja.
โรงแรมแล้วค่ะ เราจะไปพักโรงแรมป้าคือได้กระเป๋าพูละใบน่ารักแต่ว่า
โอ้ แต่ของจูลินใหญ่
อย่าเหยียบน้ำนะลูก ไปเดินตามป๊าป๊าไปค่ะ เดินตามป๊าป๊าไปค่ะ
โอเค แบบโอ้ย
ต้องถือกระเป๋าเอง
โอ้ย
บรอ
อะ
ต้องถือกระเป๋าเองนะคะ
แต่ของจูลินใหญ่
กระเป๋าของใครของมันนะคะ
ของจูลินใหญ่ก็ยูลิ
บรอแม่ก็มี ตามพ่อไป วันนี้สองสาวมาเที่ยวค่ะ <laughs> ดุกติ๊กสะพายกระเป๋าเองด้วย ใดๆ เอ็นดูกระเป๋านี่แหละ
Jag ser.
กระเป๋าใหญ่มาก
Mamma, det
ดุกติ๊กด้วยอะฮะ
Ja.
Welcome in อุ้ย
Välkommen.
มี köket ด้วย มีครัวด้วย โอ้ย
Vet på vad
อ่ะเดินไปดูว่ามี
Ja, ta,
อะไรบ้าง
ta av dig skorna.
วะ
Radion.
จูลีนจัสมินมีเตียงตัวเองด้วย เฮ้ยอะ
จูลีชอบเตียงตัวเอง
โอ้โห
Pappa,
มี egen säng
nej mamma, pappa säg.
Ja precis
Ja. Precis. Kom ihåg det lite senare ikväll också.
โอ้
Det är våran säng.
ไม่ใช่ตอนนอนแล้วมานอนให้แม่กอดเหมือนเดิมนะ
แม่นี้อะไรให้ใคร แม่นี้ให้อะไรอ่ะมาตามมันค่ะ
มันเป็นเตียงเสริมลูก ดูซิอันนั้นป๊าป๊ามาม่าแซงนะ
แม่คะพี่
อันนี้ของลูกนะ
แม่คะพี่อยากนอน
ห้ามกระโดดไปหาพ่อกับแม่โอเคไหม
โอเค แม่ค่ะ
Måste sova egen säng โอเค
แม่คะพี่อยากนอนข้างมาจะ sover แม่คะพี่อยากนอนตรงนี้
โอเค ย่า
โอ๊ยนอนใหญ่
บรรยากาศ
แม่แม่คะพี่อยากนอนอยู่ตรงนี้นะ
วัน
Det finns
สองคืนที่โรงแรม
också TV
ย่อ
แม่ค่ะมีด้วย mamma
เล็กด้วย
ใช่ มีครัว มีห้องน้ำมีเตียง
Kolla
อุ้ย กว้างใหญ่มาก
แม่ครับ แม่ครับพี่อยากนอนอยู่ตรงนี้อ่ะ
โอเคค่ะโอ้โห ตื่นเต้น
Ekar det här?
เดี๋ยว ดูสิ
Våra säng.
โอ้ย
Ja, godnatt.
fin view
Nej, det finns inte så.
เอาเอาว่าเอเอ เกียเซง
Ja, det var Juling. Var är din säng då, Juling?
Där borta.
อ๋อ
Ja.
Det är bara att få hälsa på pappa va?
Ja
Mm.
รอดูตอนกลางคืน Får se
Det igen!
får se i natt Vi sover här eller där
Annars får mamma sova här.
อ๋อ
Ska vi ta alla grejer från den här väskan?
ในห้องน้ำ อื
Nej, ni behöver inte ta ut allt.
ม
Nej, då
ขับรถนาน
Nej,
เลนเสย
pappa ont istället för
ขับรถนานต้องการนวดนะคุณพ่อ สามสาวจะนวดให้ เริ่มแล้วสองสาวป๊า
Det tror jag.
ด มีสาวสาวนวดประจำตัวแท้วะจูลี่
Jag ska akta dig!
บราวะพะปะอืม
Bara.